สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทเพชรยนต์นะครับโอ้โหวันนี้มีโอกาสได้เข้ามาในโรงเก็บรถสามนะครับ หรือเก็บโรงเขาเรียกอะไรนะโกดังสามของบริษัทเพชรยนต์นะครับ พอดีตอนเดือนนี้นะครับ บริษัทเพชรยนต์ของเราได้นำรถเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ นี่นะครับให้ลูกค้าชมนะครับ เป็นคลังลับนะครับ ที่ใครไม่เคยเห็นนะครับ เป็นโกดังเก็บรถของบริษัทเพชรยนต์นะครับ รถเข้าใหม่ก่อนปรับสภาพนะครับ ผมแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ รถทุกคันยังไม่ได้ล้างนะครับ รถเพิ่งเข้ามาถึงบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ ใครที่เป็น เอฟ ซี เพชรยนต์หรือ เอฟ ซี เน็ตเพชรยนต์นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ หรือว่าจะคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ หรือจะแอด ไลน์หรือโทรมาหาผมได้นะครับ สอบถามหารถรุ่นไหนนะครับ รถทุกคันสามารถ pre-order ได้หมดนะครับ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสพาลูกค้าเข้ามานะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศด้านในนะครับ และรถที่อยู่ข้างในให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ราคาบางคันนะครับ ถ้าผมไม่ได้แจ้งก็คือมันยังไม่ได้ลงราคาไว้นะ เพราะรถเพิ่งเข้าใหม่จริงๆนะครับ ตอนนี้รถของเราจาก สามร้อยห้าสิบ คันเพิ่มมาจอดอยู่ในนี้ก็น่าจะเกิน ห้าสิบ คันนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้ก็เป็นโตโยต้านะครับ เป็นรีโวหน้าหล่อ สองจุดแปด นะครับ ตัว G นะครับ ก็ล็อตที่แล้วเข้ามา สิบ คันก็ไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาใหม่อีกนะครับ คันนี้ราคา หกห้าเก้า นะครับสำหรับรีโวสีดำเดี๋ยวผมไปเร็วๆเลยนะ หกห้าเก้า นะครับ คันนี้นะ สองจุดแปด G นะครับ ปี สิบแปด ส่วนคันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max Stealth นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ราคา หกแสน กลางๆ เท่านั้นเองคันนี้นะครับ สวยๆเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนทุกคันนะครับ นี่นะวีโก้เราก็มีนะครับ Isuzu D-Max สี่ประตู Highlander เราก็มีนะครับ เดี๋ยวผมพาชมแบบเร็วๆแล้วกันนะครับ มาเปิดคลังโกดังสามให้ดูนะครับ ลูกค้าคนไหนอยากดูรุ่นไหนก็แอดไลน์มาเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะครับ วีโก้แชมป์สี่ประตูเกียร์ manual นะครับ คันนี้นะครับ สามเก้าเก้า นะครับ คันนี้ สี่แสนหนึ่ง นะครับ รีโวแคปไมล์แปดหมื่นนะครับ สวยๆเลยนะครับ มิซูบิชิปาเจโร่เราก็มี คันนี้ผมไปรับมาเองนะครับ เป็นตัว สองจุดห้า อ่า จี ที Premium นะครับ เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ เบาะไฟฟ้าข้างในสวยมากเลยสำหรับปาเจโร่คันนี้นะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Fortuner นะครับ เครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยหน้าแชมป์ตอนนี้มีเข้ามาแล้ว สองจุดห้า สามพัน มีหมดนะครับ ตอนนี้เครื่อง สองพันห้าร้อย เครื่อง สามพัน เรามีหมดนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว Highlander Highlander ขับเคลื่อนสองล้อ คันนี้รู้สึกจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยตัวสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้สีเทาดำ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ สีบรอนซ์นะครับ เป็นตัวขับสองสวยๆนะครับ Isuzu D-Max เรามีนะครับ รถเก๋งเรามีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูหน่อยนะครับ นี่นะครับ จะเป็นนิสสันอเมร่าก็มีนะครับ ปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ สวยๆนะครับ Toyota Altis สีขาวนะครับ เป็นตัว G เลยนะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราเอา Camry เข้ามาเยอะด้วยนะครับสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับ นี่นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นอัลติสหน้าแบนนะครับ ราคา สามหนึ่งศูนย์ นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่เราอยู่ในคลังรถเข้าใหม่นะครับ นี่ Toyota Camry นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ G ปี สิบหก นะครับ คันนี้นะ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือหารถ วี ไอ พี คลาสไหนก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camry Altis เรามีหมดเลยนะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ สามแสน นะครับ ไปจนถึง สี่แสน ห้าแสน หกแสน เลยนะครับ ให้ดูกันแบบเร็วๆนะ รถสวยนะครับ ทุกคันนะครับ นิสสันอเมร่า เอ้ย นิสสันอเมร่า นิสสันมาร์ชเราก็มีนะครับ สองแสน ปลายๆ รถปี สิบเก้า สวยๆนะครับ หรือจะเป็น Toyota Camry คันนี้ก็เป็นปี สิบสาม นะครับ ราคา สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจก็แคปหน้าจอส่งมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายรีวิวแยกให้ดูนะครับ คันนี้ก็เป็น Revo นะครับ เป็น สองจุดสี่ E Plus หน้าหล่อสวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ คันนี้ก็เป็น นิสสัน นาวาร่านะครับ เป็นตัว สี่ ประตูนะครับ คาลิเบอร์ สวยๆ ใครสนใจรุ่นไหนติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ คันนี้เป็น Revo หน้าหล่อปี สิบแปด นะครับ Smart Cab นะครับผม เป็นสีเทาดำนะครับ หายากนะครับตัวนี้นะ นี่นะครับ หรือจะเป็น All New Fortuner นะครับ คันนี้ก็ใส่ยางมาทะเลนมาให้เรียบร้อยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ เก้าแสน ถึง หนึ่ง ล้านต้นนะครับ เก้าแสน ปลายถึง หนึ่ง ล้านต้นสวยๆเลยนะครับ All New Fortuner นะครับ หรือจะเป็นตัวนี้นะครับ Black Edition นะครับ เป็น King Cab Black Edition ฝากระโปรงดำด้านนะครับ มีโป่งล้อล้อดำสวยๆเลยนะครับ โอ้โห วันนี้มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ในโกดังสามนะครับ เป็นโกดังลับนะครับ อันนี้ก็เป็น Honda Jazz ปี สิบเก้า ไมล์ สองหมื่น นะครับ ราคา ห้าหนึ่งเก้า รถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนะครับ รถสวยๆเลยรอถ่ายรูปอยู่นะครับ คันนี้ก็เป็น Isuzu D-Max นะครับ เป็นตัว D-Max คา Space Cab นะครับ เป็นตัว L แต่ของแต่งหลักแสนเลยนะครับ ล้อท่อแม็กยางนะครับ ปุ่มอะไรนะ คันเร่งไฟฟ้านะครับ แหลกหลังคา โลบาร์มีหมดนะครับ คันนี้เป็นตัว X Series นะครับ X Series Isuzu D-Max X Series นะครับ รุ่นนี้ก็หายากล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับ X Series เป็นสีขาวมุก นะครับ สวยๆเลยนะครับ คันข้างๆกันก็เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ สวยๆนะครับ นี่ราคาเบาๆนะครับ สี่แสนปลายๆนะครับ สนใจรุ่นไหนแคปหน้าจอนะครับ แล้วแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม จะถ่ายคลิปแยกให้ดูนะครับ เนี่ย Revo หน้าหล่อนะครับ สองจุดแปด จี Auto นะครับ หรือจะเป็นตัว Revo ที อาร์ ดี Smart Cab นะครับ เป็นชุดแต่งจากโรงงานเลยนะครับ เป็น ที อาร์ ดี นะครับ เดี๋ยวผมกลับภาพไปเป็นเหมือนเดิมดีกว่า นี่นะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับ ที อาร์ ดี สวยๆนะครับ สีเดิมๆ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพ หรือจะเป็นปี ยี่สิบ Isuzu D-Max นะครับ Highlander Smart Cab เอ้ยเป็น Space Cab ปี ยี่สิบ นะครับ สวยๆ มีล้อแม็กของ Lenso ให้ด้วยนะครับ เป็นยาง soft นะครับ เดี๋ยวทะเบียนเปลี่ยนกรุงเทพให้คันนี้นะ สวยมากเลย เดี๋ยวผมหาเวลาว่างเข้ามาถ่ายให้นะครับ พอดีช่วงนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Toyota Revo นะครับ ที อาร์ ดี นะครับ เป็นรถกระบะเกียร์แมนนวลนะครับ เป็น ที อาร์ ดี สวยๆเลยนะครับ คันนี้นะ ต้องบอกว่าหายากจริงๆนะ คันนี้เป็นปีน่าจะรู้สึกจะ สิบหก หรือ สิบแปด เนี่ยนะครับ เป็น ที อาร์ ดี มันจะมีชุดแต่ง roll bar ที อาร์ ดี ให้นะครับ เบาะเป็น ที อาร์ ดี ภายในเป็น ที อาร์ ดี ทั้งหมดนะครับ หายากนะครับตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ นี่อันตรงอันติดเรามีหมดเลยนะครับ ลูกค้าหารุ่นไหนอยู่ลองแอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ นอกจากโกดังหนึ่งโกดังสองนะครับ เรายังมีรถอยู่ในโกดังที่สามอีกนะ เป็นรถเข้าใหม่นะครับ ก่อนปรับสภาพนะครับผม นี่นะครับ สวยมากนะครับ รถทุกคันนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ สวยนะครับ เป็นอันติส หนึ่งจุดหก จี นะครับ ใครหารุ่นไหนรถใช้งานนะครับ Compact Car Hatchback สี่ประตู Eco Car นะครับ รถหรู Camry มีหมด สนใจแอดไลน์สอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เป็นรถหรู วี ไอ พี นะครับ Toyota Camry คันนี้ก็ราคา หกหนึ่งศูนย์ นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น นะครับ เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี ปี สิบหก นะครับ สวยๆเลยเพชรยนต์เอาเข้ามาเยอะมากนะครับ ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถมือสองนะครับ ตอนนี้ผมพามาเปิดโกดังสามนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์นะครับ สนใจรุ่นไหนติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ผมเนทเพชรยนต์นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ผมจะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ